สวัสดีจ้า มาพบกับช่องเปิ้ลพาแซ่บนะคะ เกือบลืมชื่อช่องผู้เจ้าพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายเนาะ มากินวันนี้มีตำปูม้ากุ้งสดเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งสีสัน มาค่ะ มากินนำกันเลยจ้าพี่น้อง แซ่บ แกงผักเลยพี่น้อง มื้อนี้จัดถาดใหญ่ๆ แซ่บๆ <coughs> ขออนุญาตใส่มือเด้อ โหระพาด้วยนะพี่น้อง ตำแซ่บๆ แซ่บครับ น้ำมันอยู่ฝั่งนี้หมดแล้วพี่น้อง แล้วมีปลาด้วยนะคะวันนี้ มีปลานิลขาวตัวหนึ่งพี่น้อง ซื้อมากินกับตำบักหุ่งนำพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินนำกัน ปลาก็แซ่บพี่น้อง <coughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวจบลงส่ำนี้นะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า